ก็สวัสดีสมาชิกพัชไดทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็ ต่อจาก part ที่แล้วเลยที่ อะไรอะจับเวลา ดูว่าผ่าน1บล็อกสำหรับ ผ่านด่านฮะ1ด่านใช้เวลากี่นาที ราวๆ30กว่านาทีร่วม อัด นะอ้าวไอ้เหี้ยเข้ามาก็ตีมซะละก็ โอเคมาตัดเลย ก็หลังจากที่ ผ่านในด่านนั้นอ้าวลืมเข้าโปเกมอนเซ็นเตอร์อีก ก็หลังจากที่ผ่าน ไปในด่าน ด่านที่แล้วที่เล่นไป เล่นจบ1ด่านปุ๊บมันจะให้มาตียิม แล้วก็เจอกับเทรนเนอร์ เหมือนว่าโดนเทรนเนอร์ดักตบสองคนใช่ไหม น่าจะใช่นะ ที่แยกเป็น2 EP อ่ะเพราะเวลามันเยอะเกินไป แบบจะไม่ทำหรอกเหมือนกับ ในตอนที่อัด40กว่านาทีกว่า แล้ว รวมในคลิปเดียวโอ้โห ไม่ไหวถ้าทำอย่างนั้นอ่ะ ก็เลยแยกเป็น2 EP ก็มาเริ่มตียิมไม่รู้ว่ายิมนี้เป็นยิมของธาตุอะไรนะ แต่จำได้คร่าวๆว่ายิมก่อนที่ตีไปเป็นยิมของธาตุน้ำแข็ง ก็ถ้า รอดู ในปกคลิปแหละ จะรู้เองว่าเป็นยิมธาตุไหน ทำไมพวกนี้มันเถื่อนจังวะโอ้โห ฮิวด้วยอีกนะ ฮิวตามด้วยอ่ะ มาดิมาดิ จะนานแค่ไหนวะสำหรับการตีม มาดิ ตายเหอะพ่อหนุ่ม ตายไปซะ อ๋อแล้วก็ เหมือนว่าในคลิปที่แล้วที่อัดไปอ่ะ มันเสียงพูดเบามากอ่ะ แบบเบาเบาโคตรๆ ไปลองดูแล้วแม่งแทบจะไม่ได้ยินละ แต่ก็ จะลองปรับดูแล้วกัน ในตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเสียงมัน จะเท่าเดิม หรือยังนะ แล้วก็มีน้องมาเม้น โปเกมอนยูไน ก็ต้องรอวันที่ 22 จะเปิด ให้ดาวน์โหลด ก็ลงทะเบียนไว้แล้วก็อย่าลืมใครอยากเล่นโปเกมอนยูไนก็ ไป ลงทะเบียน ไว้รอเลยสำหรับคนที่ลงทะเบียนนะ เท่าไหร่วะ 25,000 มั้ง ประมาณนี้แหละ สำหรับคนที่ลงทะเบียนจะได้รับ พิกาซู ถ้าฮอด 50,000 ก็ 50,000 หรือ 500,000 เนี่ยจำไม่ได้ ก็จะได้รับ skin ของพิกาซู ก็ไปหาดูข่าวได้สำหรับเกมPokémon Unite ก็ต้องรอถึงวันที่ 22 เปิดให้ดาวน์โหลดเมื่อไหร่เจอกันแน่ โอเค ก็ถ้ายินเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขอโทษทุกคนกันด้วยแล้วกันนะ ไป ต่อยาวๆเลย จังหวะนี้ แล้วใครมาขับรถแนวนี้เนี่ย <coughs> หิวเหรอหิวเหรอ ขายขวดเลือดกันหรือไงเนี่ย มึงมีตัว support หรือไงเนี่ย หิวได้หิวดี นี่แหละ ความน่ารำคาญของบอท ไอ ชิบหาย บานาไม่ได้ สถานะหมดเร็วๆดิ ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวค่อยหิว พอดีตาย พอดีตายเลย ก็รู้สึกว่าคนดูหายฮะ มันก็ไม่แปลกหรอกนะ ไม่ลงคลิปมาประมาณ สัปดาห์หนึ่งหรือ1 อาทิตย์นี่แหละไม่ได้ลงคลิป ก็ไม่แปลก ที่ไม่มีคน ดู ที่คนดูจะหายไป เอาธาตุแสงมาเล่นนะ ธาตุแสงก็ต้องเจอธาตุแสง ไป ติดซาไปดิ ถูกซาล้างไปแล้ว โอ้เกือบตาย โอ้โห300 กว่าโป ต้องเรียกโปเลยแหละจังหวะนี้ โอเคตาย เปลี่ยนตัวกลับ <coughs> อย่าแหลกนะอย่าแหลกแล้วเด้งออกเหมือนกับ EP ก่อนนะ เฮ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บแต่ก็ไม่สะทกสะท้านฮะ ไม่เข้าไม่เข้า เหลือแค่1เองนั่นน่ะ โอ้อันนี้เข้าฮะ120โอเคธาตุสายฟ้า หิวก่อนเลย ก็จะรีบเล่น Pokémon 4399 ให้ จบเร็วๆอ่ะ ฮะ อะไรนะ อะไรวะเมื่อกี้เนี้ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ตูม ตายแล้วก็ return หนึ่งครั้ง มันว่าจะเป็นเพราะ อีกฝ่ายเปิด field มั้งพอเห็น ตกใจหมด นึกว่าจะไม่ให้นึกว่าจะ turn อีกฝ่ายถ้าเมื่อกี้ turn อีกฝ่ายนี่จบฮีนะเนี่ยแพ้ ยิ่งขี้เกียจ ไปฮิวตัวด้วย ตบมันไฟตาย หอกศักดิ์สิทธิ์ ไม่ตายแล้วนะ return หนึ่งครั้งไป โอ้ย นี่แน่โอ้ติดขี้400ใช่ป่ะ400กว่า ถ้ามองไม่ผิดนะ โอเคฮิวก่อนฮิวก่อนอย่างแรกฮิวก่อนเลย โอเคอ้าว โอเค ฮิว ตัวไหนวะตัวนี้ ตอนนี้เวล54อัพขึ้นเลยดิ นี่แน่ นี่แน่อัพไป เอาไปถึง54นี่แน่ รีบอัดคลิป เพราะว่าพรุ่งนี้จะมี การจัด งานอะไรสักอย่างนี่แหละบางทีอาจจะไม่ได้อัดคลิป ไม่ตาย ก็เลยต้องรีบอัดไป ไม่ตายอ่ะ โหเกินไปอ่ะ ทนทานเกิน นี่เหรอความสามารถของการแพ้ทางธาตุ โอ้โหปิด skill อีก very good จี้ชิ มาเด้ มาเด้มาเด้ รีสถานะไปกัน รีไป3ครั้ง ฮิวอีก เย็ดเค นี่ ถ้าใช้ขวดมานาอีกไม่ใช่ขวดมานาขวดฮิว บันไลนะเมื่อกี้นี้ ครึ่งหนึ่งเปลี่ยนตัว มั่นใจเลยว่ามันเป็นยิมธาตุแสงแน่นอน เพราะไอตัวที่เอาออกมาส่วนมากจะเป็นธาตุแสง แน่นอนอะ อู้ตายไหมน่ะ อู้เกือบ โอ้โหว้าว very good จี เกือบตาย พ่อหนุ่มใจเย็นๆพ่อหนุ่ม นี่แน่แค่5จะได้ไปเปลี่ยน skill ใหม่แล้วแหละ เข้าแค่5อันยังไม่ตายอีก กะเกิน ฮะเข้าทีละหนึ่งอู้ โหเกือบตาย ไอ้เหี้ยเกินไป ไม่ไหวแล้วไม่ไหวละไม่ไหวละ ไม่ไหวละ ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ เล่นอย่างนี้ใช่ไหม รีบจบเลยรีบจบเลย ธาตุสายฟ้า เหมือนว่าจะเป็นโปเกมอน monster ซ้ำๆกันน่ะ จริงอยู่ที่ แบบ skill มัน ไม่เหมือนกันแต่ว่าโปเกมอนมันเหมือนกันน่ะ มาดี โอ้โหแรงเกินเป็นเพราะฟิวเหรอ เป็นฟิวธาตุไฟฟ้า ไม่ใช่แค่ธาตุไฟฟ้าดิธาตุน้ำด้วย เป็นฟิวฝนฟ้าคะนอง อู้ ตัดบานานี่หว่าเฮ้ย เกินไป ติดสถานะอีก very good จีจ้ะ โอเคมา เจอเมกากราดอนหน่อย จะตบไม่ คอหักเลยสัตว์ ป้างตาย เหลือหนึ่ง ตบธรรมดาก็ตายแล้วนะ โอ้โหเลือดเหลือแค่หนึ่งไม่ยอมตาย เวลยืดเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง save ไว้ก่อนเลย เดี๋ยวเกิดเหตุไม่คาดฝันเด้งออกมานี่ชิบหาย โอเค สู้กับท่านพระราชา ทรงพระเจริญข้าจะมาตบเจ้าท่านพระราชาเอ๋ย ท่านราชาเดี๋ยวเปิดกาซาทำมะเขืออย่างเนี้ย เอามา มือลั่นไปเปิดกาชาเอามาดิ ในตัวไร ก็ตัวเก่าก็เก่าเดิมๆอ่ะ อ๋อ อู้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 ตัวใหม่ตัวใหม่ จะดีใจทำไมก็แค่ลิงลม คิงคองธาตุลม แล้วขอดู monster ที่เราสะสมเจอมา ก็เยอะอยู่นะ save ไว้ก่อนเลย save โอเค มา โอ้พ่อหนุ่ม เจ้าพาลูกกระจอกของข้ามาได้อย่างนั้นหรือ เอาไอ้เหี้ย ยังไม่ได้พูดเหี้ยอะไร เข้า battle กันแล้ว โอเคหิว นี่แน่ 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 รู้สึกไม่เข้าอ่ะดิ่งกาลาดอนนี่ก็ นั่งซิวอยู่ริมหาดทราย นั่งยิ้มแล้วจากไป เกือบตาย ไปข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ตายไปซะ เปี้ยงธาตุไฟ ไม่ตาย อย่างน้อยติดเผาไหม้ สักนิดหนึ่งก็ยังดี ธาตุสายฟ้าตัวเก่าตัวเดิมอ่ะ นี่แน่ตายตายไปดิ ไม่ตาย ไม่ตาย งั้นงัดอันตีเข้าธาตุดิน วิลกิส รีเทิร์นใช่ไหมเนี่ย ชัดเจนรีเทิร์น รีเทิร์น นี่ตบธรรมดา อู้เปิดฟิล ฟิลนี่มันฟิลอะไรวะ ห้ามเปลี่ยน Pokémon อย่างนั้นเหรอ ฟิลห้ามเปลี่ยน Pokémon ไม่เปลี่ยนอยู่แล้วไม่คิดเปลี่ยนอยู่แล้วอ่ะ ว่าแล้ว กดใส่น้ำยาผิดตัว โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บนี่แน่โดนเข้าไป จะเปิดอะไรจะเปิดบัฟอะไร บัฟ บัฟหรอบัฟหรอบัฟหรอ โอ้โหติดโอ้ติดซา ติดซาแล้วไงซาแล้วไง ติดสาเองเหมือนกับครอบทองให้กับตัวข้าให้เพิ่มพลังแข็งแกร่ง ไอ้เหี้ยไม่ติดตลกแล้วไอ้เหี้ย ติดสาเมื่อกี้ไปแม่ง เสีย ดูดมานาไปอีก ติดสถานะห้ามใช้ กระเป๋าอีก ไอ้พวกนี้มันบัฟเยอะไง skill เราออกมาแม่งมีแต่ skill โจมตีอย่างเดียวอะไม่ติดสถานะเชี่ยอะไรเลย วู้ โปเกมอนใหม่ ว้าวต้องเจอ skill นี้ อย่าติดสถานะ นี่แน่ ติ้งเวลิกิส <laughs> โปเกมอนใหม่อย่างนั้นเหรอ กระจอกน่ะ โอเค อ้าวหวัดดีพ่อหนุ่ม เจอกันอีกแล้วนะ ใน part ก่อนนายเป็นตัวละครใหม่ใน part นี้นายเป็นตัวละครเก่าไปแล้วเพราะว่าเราเจอกันครั้งหนึ่งแล้ว <laughs> แล้วก็ จบมาดูกันว่ายิมที่ได้มาเป็นยิมธาตุอะไรเอ่ย เป็นยิมของธาตุแสงจริงด้วย น่าจะหมดหรือยังอะ2 4 2 4 6มีกี่ธาตุเนี่ย แป๊บนึง โอ้เยอะนะเนี่ยแสง ไฟเรามีแล้วมีแล้ว โอ้ยังเยอะยังเหลือเยอะนะเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าจะให้ตียิมครบ ทั้งหมดหรือเปล่านะก็ต้อง แล้วก็ต้องไปเล่นนอกรอบใหม่ เหลืออีก เยอะน่าจะแบบ อีกนานอ่ะ จะรีบเล่นให้มันจบๆแล้วกันก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้แล้วกันนะก็จบแค่นี้แหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะกันนะก็ ขอให้ไปถึง200 ซับเร็วๆไวๆ ให้ถึง200 ซับเร็วๆ ก็จะดีใจเป็นอย่างมาก ก็ ขอบคุณจริงๆแหละขอบคุณจากใจมากอ่ะ สำหรับคนที่แบบดูแล้วก็เม้นนะต้องขอบคุณน้อง ทุกคนนะที่มาเม้นนะแต่ถึงจะมีไม่มากก็เถอะมีแค่ คนสองคนผมก็ดีใจอ่ะ ที่ยังมีคนที่แบบ เม้นแล้วก็ มันตื้นตันใจจะพูดยังไงวะแบบ ดีใจอ่ะอย่างน้อยก็ มีคนคุยด้วย <laughs> ก็ไปละขอบคุณทุกคนกันด้วยนะ